ETS ครับทักทายบอกบันนั้นเลย
โอ้ยวนจนเมาเลย ตาไหล
ยังไงเนี่ยสองขั้นเนี่ย ป๋า
เรียบร้อย ฮ่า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  ลงไป52,000เลย
มาแล้วมดใจมาแล้วมดไทย
ก็เป็นความจริงนะ
ไอ้โซนเราไปจองเราเลยดีกว่านะ
จอดไหนอะ
เนี่ยจอดที่เดิมอะแบบจอดเฉียงๆเหมือนเดิมมาแหละ
ไป
ชนแม่งชนแม่งเลย
เข้าใจเล่นหรอบ้าไร
ซาเลนไปเนี่ย บอลบอลบอล
ว่า
ประมาณ
เดิมเอาล้อหลังให้ติดอ่ะ โอ้ยก็เสาเลยดิ
ฮะ
จริงๆเสาเลยเดี๋ยวจอดไม่พอ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำอย่างก็มี10 กว่าคันอ่ะ
ขนาด
อะไรวะหน้า
โอ้ยเชี่ยเวียนหัวเว้ยจะอ้วกไม่ไหว
บอลถอยให้หน้ามันเท่าๆกันอ่ะ
ดูเวอร์
ไอ้นนไหนวะเนี่ยนนไหนวะเนี่ย
เออโอถอยไปอีกเพราะโอมัน10 ล้อเนี่ย
ใช่ใช่
6 ล้อที่โอเวอร์
พี่กลับไปเปลี่ยนอ่ะ
ฮะ
พี่กลับไปเปลี่ยน
โอเดินหน้าขึ้นมา
เดินหน้าขึ้นมาอีกนิดนึง
เดินหน้าขึ้นมา อีกอีกอีก อีก
อีก อีกอีก
อีกนิดนึง
อีก อีก
พอแล้ว
นะพอพอ
เอาที่เหลือดิเอาอะไรอ่ะป๋า
ป๋าเราตอนนี้บินนะ
ไม่น่ารอดนะบอลพูดเลย
นนนี่นนเทียที่มันคุ้นๆนะ
นนไหนวะ
อาจจะเป็นไอ้นนเล็กก็ได้
ไอ้เหี้ยนนอ่ะ
อยากรู้ว่าเราต้องลองตบ
บายใจมาแล้ว
ดูทำเต็มที่เลย เอาที่สบายใจแล้วกัน
ไอ้ปลาไฟกันชนหน้าไม่ใส่ไปเลย ใส่ได้ไง
อันนั้นเดี๋ยวมานะ
พี่ชวนมาแล้วพี่ชวน
จอดดีๆดิจอดดีๆป๋า